เตรียมตัวให้ดี เพราะนี่คือหนึ่งในเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่ทั้งแปลก ประหลาด และน่าทึ่งที่สุดที่คุณเคยได้รับฟัง กับเรื่องราวที่ว่ามีเศษซากของไดโนเสาร์บนดวงจันทร์ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ เพราะมีนักดาราศาสตร์และนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์บางคนเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูง ที่บนดวงจันทร์ของเราจะมีชิ้นส่วนเล็กจิ๋วของไดโนเสาร์ติดอยู่ ไม่ใช่เพราะพวกมันเดินทางไปดวงจันทร์เอง แบบเหาะไปแบบซุปเปอร์แมนหรอกนะ แต่เพราะอุบัติเหตุระดับจักรวาลเมื่อกว่า 65 ล้านปีก่อนต่างหาก
เรื่องราวนี้เริ่มต้นในช่วงปลายยุคครีเทเชียส เมื่อดาวเคราะห์น้อยยักษ์ขนาดราว 10 กิโลเมตร พุ่งเข้าชนโลกบริเวณคาบสมุทรยูคาทานในเม็กซิโก เกิดเป็นหลุมอุกกาบาตที่เรารู้จักกันในชื่อว่าชิกซูลุ แรงประทะนั้นรุนแรงยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์นับพันลูกรวมกัน พลังงานที่ปลดปล่อยออกมามีค่ามหาศาลประมาณ100 ล้านล้านตัน มากพอที่จะทำให้ภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลงในชั่วพริบตา เกิดพายุไฟ ภูเขาไฟประทุ และฝุ่นควันหนาทึบปกคลุมท้องฟ้าเป็นเวลาหลายปี ผลลัพธ์ที่เรารู้กันดีคือ การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ซึ่งมีชีวิตกว่า 75%ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก รวมถึงไดโนเสาร์เกือบทุกสายพันธุ์ ได้หายไปจากโลกภายในเวลาไม่นาน แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยคิดคือ เมื่อมีการระเบิดใหญ่ขนาดนั้น เศษดิน เศษหิน และซากสิ่งมีชีวิตบางส่วน อาจไม่ตกกลับลงมาเลย
โดยทั่วไปเมื่อดาวเคราะห์อย่างโลกถูกวัตถุจากอวกาศพุ่งชน สิ่งที่เรามักเห็นคือหลุมอุกกาบาต แต่ถ้าวัตถุนั้นมีขนาดใหญ่พอและความเร็วสูงมากพอ มันสามารถทำให้เศษหินและดินบางส่วน ถูกเหวี่ยงออกจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้จริง นักฟิสิกส์เรียกความเร็วที่ต้องใช้ในการหนีแรงดึงดูดของโลกว่า ความเร็วหลุดพ้น หรือ escape velocity ซึ่งมีค่าประมาณ 11.2 กิโลเมตรต่อวินาที หรือราว 40,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เศษหินจำนวนมากจากแรงระเบิดของดาวเคราะห์น้อย จะตกกลับลงสู่พื้นโลก แต่ส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะเศษที่อยู่ตรงจุดประทะโดยตรง อาจถูกเหวี่ยงขึ้นไปในอวกาศด้วยพลังมหาศาลจนหลุดจากแรงดึงดูดของโลกโดยสมบูรณ์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางนอกโลกของซากไดโนเสาร์นั่นเองครับ
แต่ดวงจันทร์อยู่ไกลขนาดนั้น เศษซากของไดโนเสาร์จะไปไกลถึงบนนั้นได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นเรามาลองคิดเล่นๆกันนะครับ ดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกประมาณ 384,000 กิโลเมตร ซึ่งอาจฟังดูไกล แต่ในทางดาราศาสตร์ถือว่าใกล้มาก โดยเฉพาะสำหรับเศษหินที่ถูกยิงออกด้วยพลังระดับโลกแตกเป็นเสี่ยงๆได้เลย ในช่วงเสี้ยววินาทีหลังการชน ดาวเคราะห์น้อยได้เจาะรูผ่านชั้นบรรยากาศโลก จนเกิดสุญญากาศขนาดมหึมา เหมือนมีช่องโหว่ในอากาศที่เชื่อมโลกกับอวกาศโดยตรง จากนั้นแรงดันอากาศรอบข้างก็พุ่งเข้ามาอัดอย่างรุนแรง ดันเศษดินเศษหิน และวัตถุทุกอย่างบริเวณนั้น ออกไปนอกโลกภายในเวลาเพียง 1-2 วินาทีเท่านั้น
นักเขียนเชิงวิทยาศาสตร์ปีเตอร์แบรนแนนผู้เขียนหนังสือ The Ends of the World อธิบายไว้ว่า เมื่อดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก มันได้เจาะรูสุญญากาศในชั้นบรรยากาศ และขณะที่ท้องฟ้าพยายามปิดช่องโหว่นั้นลง มวลมหาศาลของโลกก็ถูกผลักขึ้นสู่อวกาศ ภายในเสี้ยววินาทีเดียว เศษของหินเหล่านี้บางส่วนคือชิ้นส่วนของเปลือกโลก ผืนดิน และที่สำคัญซากไดโนเสาร์ที่อยู่ในบริเวณนั้น
แล้วมันไปถึงดวงจันทร์ได้อย่างไร เศษหินที่หลุดออกจากแรงโน้มถ่วงของโลก จะกลายเป็นอุกกาบาตจากโลก ซึ่งสามารถล่องลอยไปตามแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ หรือถูกดึงดูดโดยวัตถุใกล้เคียง เช่นดวงจันทร์ ในยุคแรกของระบบสุริยะ เราพบหลักฐานมากมายว่า การพุ่งชนกันของวัตถุในอวกาศ มักทำให้เศษหินจากดาวหนึ่ง เดินทางไปตกบนดาวอีกดวง เช่น มีอุกกาบาตมากกว่า 289 ชิ้น ที่นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่ามาจากดาวอังคาร แล้วตกมาอย่างโลก ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์หลายดวง ก็เชื่อว่าเกิดจากการพุ่งชนลักษณะเดียวกัน ดังนั้นจึงไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ที่บางส่วนของเศษหินจากการชนของดาวเคราะห์น้อยชิกสุลุป จะพุ่งไปตกบนดวงจันทร์ในเวลาต่อมา
งานวิจัยสมัยใหม่ยังเสนออีกว่า หากเศษหินเหล่านี้มีจุลชีพซ่อนอยู่ภายในหิน อาจมีบางส่วนรอดชีวิตจากการเดินทางในอวกาศได้จริง มีการทดลองในสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ที่พบว่าแบคทีเรียบางชนิด สามารถทนต่อสภาพรังสีและอุณหภูมิสุดขั้วในอวกาศได้เป็นเดือนๆ นั่นหมายความว่าไม่เพียงแต่ชิ้นส่วนไดโนเสาร์หรือหินจากโลกจะไปถึงดวงจันทร์ได้ แต่บางทีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อาจเคยข้ามโลกมาก่อนเราด้วยซ้ำ
แล้วสรุปมีชิ้นส่วนของไดโนเสาร์อยู่บนดวงจันทร์จริงไหม คำตอบที่ซื่อสัตย์ก็คือ มีความเป็นไปได้เชิงฟิสิกส์ แต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้โดยตรงในตอนนี้ หากเศษหินจากเหตุชนเมื่อ 65 ล้านปีก่อน มีซากไดโนเสาร์ปะปนอยู่จริง บางส่วนอาจถูกเผาไหม้หรือแตกละเอียดระหว่างการเดินทาง แต่บางส่วนอาจหลบอยู่ในหินขนาดใหญ่ และรอดพ้นจากการเผาไหม้ได้ จนสุดท้ายตกลงบนดวงจันทร์หรือดาวอังคารในสภาพชิ้นเล็กๆ หรือเศษผงแร่ พูดอีกอย่างคือ บนพื้นผิวดวงจันทร์ในตอนนี้ อาจมีโมเลกุลหรืออนุภาคของกระดูกไดโนเสาร์ปะปนอยู่กับฝุ่นดวงจันทร์จำนวนมหาศาล และถ้าวันหนึ่ง นักบินอวกาศหรือหุ่นยนต์เก็บหินเหล่านั้นกลับมาวิเคราะห์อย่างละเอียดก็อาจพบ DNA ที่แหลกสลายของสิ่งมีชีวิตจากยุคคริทิเชียสได้ นั่นจะเป็นการค้นพบที่น่าทึ่งที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เมื่อคิดในมุมโรแมนติกสักหน่อย มันน่าทึ่งมากที่วันหนึ่ง หากเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ดวงจันทร์ที่ส่องแสงอยู่ตรงนั้น อาจมีเศษเล็กๆ ของสิ่งมีชีวิตโบราณบนโลกฝังอยู่ ไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปกว่า 65 ล้านปี อาจไม่ได้หายไปทั้งหมด เพราะเศษเล็กๆ ของพวกมันยังคงลอยอยู่ในอวกาศ เดินทางระหว่างดาวเคราะห์ และอาจหลับใหลอยู่ในผืนดินของดวงจันทร์จนถึงทุกวันนี้ บางที พวกมันอาจไปถึงดวงจันทร์ก่อนมนุษย์จริง ๆ เพียงแต่ไม่ได้ตั้งใจจะไปเท่านั้นเอง